วันนี้เราจะเดินทางไปเขายายเที่ยงนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ แปดโมงหน่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะร้านกาแฟ ตอนนี้ยังอยู่ดอนเมืองอยู่ เดี๋ยวเราขับรถประมาณสองชั่วโมงจะถึงใช่ไหมคะ
สองชั่วโมงกว่าๆด้วย
สองชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไป เที่ยวกันวันนี้ มีใครมา มินนี่มา <laughs> โอเค ระหว่างทางเราแวะปั๊มปตทชาร์จรถนะคะ แล้วก็มี อะไร ขาย บ้างนะ มะขาม ชมพู่องุ่น ความจริงมันยังไม่หมดหรอกแบตแต่ว่าก็เติมไว้ก่อนอุ่นใจ มีสายไหมด้วย แคบหมู ซื้อแคบหมูกันดีกว่า
วันนี้เรามีต้น
แล้วก็มีเฉาก๊วยมีถั่ว
แต่ไม่รู้ว่า เฉาก๊วย
เฉาก๊วยมีถั่ว มีกะหรี่ปั๊บ
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
มีไข่
ประเทศจีนนะครับ
นี่กะหรี่ปั๊บ แล้วอันนี้อะไรพาย
เรานำเข้าจากประเทศจีน บางคน เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
เห็นกะหรี่ปั๊บเขาทำเองก็เลยว่าจะซื้อหน่อย
ผมอยากให้ท่านลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
แปดสิบ บาทสองกล่องเหรอห้าสิบ
ทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
อ่ากะหรี่ปั๊บ
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย
กะหรี่ปั๊บ ถ้าเป็นตัวตัวขายยังไงคะ
จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่ท่านเคยกินที่อื่นมานะครับ
เอาสองตัวค่ะ
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็
นี่เขาทอดกันตรงนี้เลย เราเลยซื้อลองมาชิมดู เป็นยังไง กะหรี่ปั๊บ มาแวะโลตัสซื้อหมู ไปทำหมูกระทะตอน
ก็จะเมื่อยๆตัวนิดนึง
เย็นนะคะ ที่พักเขามีหมูกระทะให้ แต่เขาบอกว่าถ้าไม่พอก็ซื้อหมูไปเพิ่มได้ เราก็เลยแวะ โลตัสซื้อหมูกัน
ตอนที่เขาไปปั่นจักรยานล้มอ่ะจำได้ปะ
เนี่ยโลตัสปากช่องเหรอ โอเคป้า
เอาเอาง่ายๆนะ
ก็คือแพ้หมา
ข้าวเหนียวกับไก่จบเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็มานั่งกินข้าวที่ ร้านทารา ทาราปากช่อง นะ ทาราคาเฟ่นั่งริมน้ำ ป้าป้าจะกินอะไร เสียค่าเข้าคนละสี่สิบแต่ว่าสามารถเอามาลดราคาสินค้าได้ จะกินอะไรกันดี นั่งริมน้ำแต่ก็ร้อนนะ ร้อนยังไงก็ร้อนอยู่ดี ที่ร้านก็มีมุมน้ำตกข้างหลังสวยงาม เราถ่ายรูปกันไปแล้วเรียบร้อย อ่ะเราก็เดินกลับได้ก็มีมุมให้ถ่ายรูป ร่มรื่นแต่ก็ยังร้อนอยู่ดี อากาศยังไงมันก็ร้อน <sighs> แล้วมองเห็นวิวข้างล่างเลย
จอดนู่นจอดนี่
นอน
จอดนี่จอดนู่น
เห็นวิว
อู้สวยคาเฟ่
นี่อันนี้น่าจะเป็นภูนางฟ้าเป็นคาเฟ่เหรอ
คาเฟ่
แต่ร้อนจัง
ร้อนไหม
วิวดีพาโนรามาเลยค่ะ
ค่ะอย่าเพิ่ง เออรบกวนนิดนึงพอดีจองห้องพักไว้แล้วอะค่ะพอดีมาถึงแล้วยังไม่เจอใคร
วิวดีจัง อืม
ห้องที่เป็นสี่คน
นี่แล้วห้องมีห้องสองห้องนะคะ นี่ห้องเล็กก่อนนี่เห็นวิวภูเขาไฟฟูจิด้วย นี่ไง นี่ <laughs> นี่
โอ้ย ตกใจ
อันนี้ห้องเล็กแต่ก็น่ารักดี
ติดตามมาหยอกหยอน
ดีวิวดีจุง เปิดแอร์ไว้แล้ว นี่นอนสองคน แล้วห้องโน้นอีกสี่คนไปดูไปดู
กินน้ำ
ไปห้องน้ำ
เอา
ห้องนี้
ตกลงเรานอนห้องไหน
ไหนก็ได้
ห้องนี้มีภูเขาไฟฟูจิสองอัน สองสองอันเลย ห้องนี้
สองก้อน เราเรียกเป็นก้อน
สองเตียง ปิด
แต่ว่าทุกวันนี้เขาก็ใช้ไอ้เรียกว่าอะไรนะนำนามเลยนะไอ้ที่มันเรียกเป็นคำต่อท้ายเช่นหนึ่งเช่นหนึ่งเล่มอะไรอย่างเงี้ย
ห้องใหญ่ ห้องน้ำ
เออสรรพนาม แบบไหนหนูลืมเลย
เราออกมาเดินเล่นอันนี้ทางเข้าบ้านก็จะมีต้น นกยูงแขกเหรอ เขาเรียกนกยูงแขกไหม แล้วก็ ถัดไปก็เป็นททบห้าสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทย ใช่ไหม <laughs> อยู่บนเขานี่ ออกมาเดินเล่นแดดร่มลมตก ตรงนี้พอขี่จักรยานได้นะ เอาไหม แต่ก็ขี่แบบ ทางนิดเดียวเอง ตรงนี้เป็นสถานีถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจังหวัดนครราชสีมา ททบห้า ททบห้า มี ด้านในเป็นมีหมามีไก่เยอะแยะไปหมด หมาวิ่งมาหาเราแล้ว ว่าไง น้องหมา เราขึ้นมาตรงจุดชมวิวจุดกลางเต็นท์ก็จะเจอ ลำตะคองนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย แหมแสงกำลังสวย ตรงนี้แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนเขาก็เลยไม่ได้ขึ้นมากางเต็นท์กัน ก็เลย แต่ว่าสวยดี นี่อันถ้าอากาศใสๆเราจะเห็น ทิวเขานะ ลมเย็น ลมเย็นใช่ไหมป๊าป๊า ลมเย็นเลยนะ ลมมาเลย โอ้โห สวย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  แดดแสงแดดกำลังสวยเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อะไร ใจแป้วเลย ใจแป้วเลย เออ ใจแป้วเลยอ่ะ อันไหนมินนี่จะทำอะไร จะโยนหินถามทาง เอาโยน โอ้ยโยนได้แค่นี้นะลูก
ป๊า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 
เอาป๊าป๊า โอ้โห ลงไปได้ยินเสียงไหม ลงไปลึกเลย
นี่ป๊าป๊าโยนหินถามทาง เวลาเราไม่รู้ทางเราก็จะต้องโยนหินถามทางดู
จุบ ไม่กิ้ง
อุ้ย
อืม ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที เราอยู่ที่เขายายเที่ยงนะ เดี๋ยวมาจุดชมวิว จุดกลางเต็นท์อยู่ที่เขายายเที่ยงอยู่ในททบห้า อากาศกำลังดีสวยนั่งชิลไปเรื่อยๆ มองพระอาทิตย์ตกดินนะคะ โอ้ ลมดีเลย วิวสวย เฮ้อ เดี๋ยวดูวิวเสร็จเดี๋ยวไปกินข้าว หมูกระทะ ต่อกัน เอาโดรนขึ้นนะ แล้วก็มีนกมาบินวนเวียนอยู่ใกล้โดรนด้วย หวาดเสียวดูมันนึกว่าเป็นเพื่อนมันหรือเปล่า เขามาบินกับโดรนนะดูสิ หน้าหวาดเสียวอยู่นะ <laughs> เอาออกมานกมาบินวนๆเวียนๆอยู่กับโดรนเนี่ย เราจะได้ซื้อโดรนใหม่ไหม <laughs> อยากอยากได้ใหม่อยู่ มากันเต็มเลย มื้อเย็นนี้เรากินอะไรกันคะ
หมูทะค่ะหมูทะ
หมาปะทู
หมูตะ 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 โอ้โห
โอ้ตัวอะไรเกาะหลัง
ไฟแดง
แต่ว่าไฟอย่างเงี้ยมันจะล่อ ล่อ ล่อแมลงไหม
ไม่รู้อะมาก็ค่อยว่ากัน
เออ
แต่ว่ามัน
ไม่งั้นเราไม่เห็นหมูว่าสุกไหมไง
บรรยากาศ บรรยากาศริมลำตะคอง กินหมูกระทะ
แต่ว่าต้องเอาไฟมาใส่ก่อน
เช้าลองดู ป๊าป๊าลองเปิดดู ร้อนไหม ข้าวต้ม
ต้มไก่ไหม
ร้านนั้นอะไรคะ ขายเขียวไหม อ๋อไม่ใช่ เจียวกุหลาน <laughs> ข้าวต้ม แล้วก็มี ไข่ต้ม ไข่ลวก ขนมปังนะคะ เราต้องไปเอาน้ำมาไหม อืม แล้วก็กินข้าวบรรยากาศนี้ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
สิบนาทีแปดโมง
จะแปดโมงแล้ว แดดมา แต่ว่าก็ยังเป็นแดดอ่อนๆ มีลม อากาศยังดีอยู่เลย เมื่อคืนนี้หนาวมาก เดี๋ยววันนี้เราก็กลับบ้านกันแล้ว เห็นวันนี้บอกจะร้อนมาก แต่ทำใจแป๊บ กินข้าวกัน เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนี่ตรงนี้เห็นกังหันด้วย เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น <laughs> แล้วก็กำลังขับรถลงเรื่อยๆ ฝั่งนู้นจะมีกังหัน ลิบๆ ระหว่างทางเรามาแวะ เอ่อ คาเฟ่นะ แล้วก็ระหว่างทางก็เจอพระ ขับรถมามีพระองค์ใหญ่ ตรงหน้าสวยดีค่ะ อยู่บนเขา เห็นเด่นเป็นสง่ามาจากไกล ร้านอาหารกลางป่า เรียกว่าอาหารคาเฟ่อะไรก็ได้นะ แล้วเขาก็มี
ก็มาซื้อบัตรได้ครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ทานอาหารก่อนค่ะ ตอนนี้หิว ก็มี ร้านร่มรื่น เมนูแรกมาแล้ว อันนี้คือ อะไรนะ อะไร
พี่เที่ยวบ่อยไม่ตัดคลิปทันเหรอ
ซี่โครง ซี่โครง
เปล่า
เนื้อใช่ไหม อันนี้อะไรพะแนง
ซี่โครงเนื้อแกงเนื้อ
แกงล่องซี่แกง
แกง
แกงล่องซี่โครงเนื้ออะไรอย่าง
โอเค <laughs> ไก่มาจ้ะไก่ ไก่ทอด แต่ทุกคนก็มีจานเป็นของตัวเองนะ ไก่มาจ้า จ้องมาตั้งแต่จานยังไม่มา ชิมอะไรคะ แกงซี่โครงเนื้อ อ่า เป็นไงคะ
อร่อยไหมเนื้อดีไหม
เนื้อนุ่มอร่อยดี โอเค แม่พลอยกินกระเทียมเข้าไปแล้ว
อืมอร่อย
แม่พลอยสั่งอะไรมา
ข้าว
กะเพราหม
กะเพราหมู
กินแต่ว่าเดี๋ยวรอข้าวก่อน
ู
กะเพราสเต็กหมู
อ๋อเหมือนกันแต่เป็นหมู
ใช่ใช่
พลอยสั่งอะไรมาคะ บุหลันด้านเมฆ
ที่ใส่
กับ
หาถ่ายรูปถ่ายรูป
ชา แล้วก็อันนี้
มินถ่ายว่า
เป็น
สาวป้ายมาให้แล้วนะ
อ่า อันนี้เป็นเค้กมะตูม โอ้โห ชาหอมมาก ชาอะไรคะ
ชาแดงชื่อว่า Eternal Summer
Eternal
มีกลิ่นกุหลาบอะไรก็ไม่รู้
มี มี internal external ไม่ใช่นะ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับนะคะ ทาง ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว